เมื่อกี้กำลังปลูกคะน้ากับกวางตุ้งอยู่นะคะ แล้วลุงเบนถามว่ายังขาดอะไรอยู่ไหม ก็เลยยังเหลือพริกกับถั่วนะคะ ลุงเบนก็เลยจะพาไปซื้อค่ะ ไปซื้อเมล็ดพริกกับถั่ว ปีที่แล้วปลูกถั่วแล้วก็พริกที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ มันมันชอบอากาศร้อนจะมันไม่เป็นฟักไหมถั่วได้กินน้ำมันห้าฟักนะคะ <laughs> ส่วนพริกนะคะ ได้กินน้ำมันไม่ถึงร้อยเม็ดค่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปซื้อพันธุ์พริกที่ของเมืองหนาวนะคะเอามาปลูกนะคะ
อันนี้เป็นซุปเปอร์เล็กนะคะ ก็จะมีต้นไม้ขายด้วยนะคะ เขาก็จะมีต้นไม้ดอกไม้แล้วก็พันธุ์ขายนะคะโอ้กุหลาบ สามสิบเก้าสี่สิบเอง อันนั้นต้นไผ่นะคะเนี่ย ต้นไผ่ ต้นละหกร้อยกว่าบาท ตอนนี้เริ่มขายดอกไม้แล้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่ามีขายอะไรบ้างนะคะ ไอ้ต้นนี้นะคะ เป็นดอกเหลืองๆสำหรับช่วง อีสเตอร์เลยค่ะโปสเตอร์นะคะ ยายา เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็กุหลาบนะคะ โอ้กระเทียมถูกจังเลย อันใหญ่ดีด้วย โอ้นั่นไงเมล็ดพันธุ์ เนี่ยเห็นเห็นแล้วนะคะถั่ว นะคะ โอ้พริก ไม่รู้เผ็ด แตงกวาด้วยนะคะจะเอาแตงกวาด้วยกันนะ ให้ดอกไม้ขายแทบทุกซุปเปอร์เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผักผลไม้นะคะ องุ่น เนี่ยค่ะ ยี่ยี่สิบโคนนะคะร้อยหนึ่งนะคะองุ่นครึ่งโลประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะ อะโวคาโดสามลูกหกสิบบาทนะคะ เนี่ย โอ้เห็นข้าวโพดต้มนึกถึงเซเว่นจังเลยสองแพ็คสิบเอ็ดโคนนะคะ อันผลไม้ที่นี่ถูกนะคะ นะ
Skal ikke bare for at røre de ting, du ikke køber.
สิบหกโคน
Kan vi ikke?
ยะ
Du skal ikke røre de ting, du ikke køber.
ยะ นะคะราคาผลไม้ มะม่วงลูกหกโคนนะคะที่อื่นจะลูกสิบหกโคนนะคะที่นี่หกโคน อันนี้เป็นส้มอีกประเภทหนึ่งนะคะ ส้มแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะแอปเปิลสิบห้าลูกยี่สิบโคนนะคะ
Det tager min her til æblekage næste gang.
อ๋ออย่าโอเคเอาไปกินกับเค้กแอปเปิลนะคะเมื่อกี้กินครีม อันนี้นะคะ นี่นะคะ แตงกวาถั่วแล้วก็ไม่รู้ว่าพริกจะเผ็ดไหมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เลดิสนะคะ ราคาจะแตกต่างกันนะคะแล้วข้างหลังซองเขาจะบอกนะคะว่าเริ่มเพาะได้ตั้งแต่เดือนไหนนะคะ สามซองนี้เริ่มเพาะได้เลยนะคะเพราะว่าอากาศหนาวได้แต่นี้ชอบอากาศร้อนนะคะจะต้องเพาะช่วงบางตัวเนี่ยเพาะช่วงเดือนพฤษภาค่ะอย่างถั่วเนี่ย พฤษภาเลยค่ะ เลดิสเนี่ยเมษานะคะเริ่มเพาะได้เมษาแตงกวาเนี่ย เมษานะคะเมษาพฤษภา